เนี่ยคนเดียวมันชอบแต่งตัวโป๊ฉันเห็นในจี
ไม่กล่าวหาเป็นเรื่อง No
บิกินี่
no
บิกินี่
2 ปีที่แล้วนานแล้ว
ไม่ล่าสุดเพิ่งลงไม่นานมานี้
เออ อ่ะ
พี่น่าบอกอย่าเริ่ม
เรียกว่าแต่ละคู่เขาจะมีพรบของเขาแต่อันนี้ก็เป็นพรบที่ถูกแหกประจำแหละเนาะ
จริง
ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆมันก็แค่แบบว่าก็ใช่เพราะเวลาสัมภาษณ์มันก็มีแบบนั่งอะไรอย่างเงี้ยไงบวกกับตัวน้องเขา
เออไม่ได้ว่าอะไร อ่า
active ก็หาผ้ามาเนี่ยเมื่อกี้น้องก็บอกว่าหนาว
ห่วง ปักสั่นห่วง
ไม่ใช่เป็นห่วงเป็นห่วงน้องหนาว
อ่ะ กลับมาค่ะกลับมาถึงที่ความรู้สึก คำถามเดียวกับพี่หลิงเลยที่บอกว่าเออพอมันรู้ว่าวันนี้มันออนเป็นวันสุดท้ายแล้วว่า
ความรู้สึก
ใช่แล้วอ่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเวลามันผ่านไปเร็วถึงแม้ว่าเราจะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบ เรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันผ่านมาเร็วมากเลยเลยรู้สึกว่ายังรู้สึกเหมือนเราเพิ่งถ่ายไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็